บางทีอัดคลิปแล้วไมค์ช็อตผมว่า แบบว่า เสียใจนะ โอ้โหหนึ่งนัดหนึ่งศพเหรอ ไม่มีคำว่าพลาด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ จะมาเล่น PB นะครับ เล่น sniper นะ Barett นะครับผม เฮ้ย รู้สึกมันเอื่อยๆยังไงไม่รู้ มันไม่ค่อยล่าเริงเลย รู้สึกมันเฉยๆแปลกๆนะต้องทำให้คึกคืนก่อนเฮ้ย ไปยิงกูวะ เมื่อกี้กระพริบตาเมื่อกี้เผลอกระพริบตานิดนึงนี่ จะขอลดเสียงหน่อยนะเสียงปืน โคตรจะดังเลย ไม่ได้เล่นนานครับ กลับมาจูนหน่อย มา ให้พ่อมาอีกที ไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มาเดี๋ยวไปหา เฮ้ย แบบ โอเคจ้าใจเย็นนะจ้า เฉียนคิ้วเลย ก็สวัสดี ช่วงสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนะก็ เข้ามาทำคลิปสักหน่อย 3-1ก็มา โอ้โห คิวมารัวๆครับผม เฉียนคิวเลย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยมันมีอะไรนะ Barett แบบใหม่มาแล้ว Barett ไฟอ่ะ ผมเพิ่งเห็นนะ ปกติเล่น snipe ผมจะเปิด เป็นเอฟเฟกต์เลือดนะครับ พอดีว่าลืมเปิดนะก็เลย โอ้ยังไม่โดน <laughs> ใช้กระสุนโคตรเปลืองเลยโอ้ย โทษทีนะครับที่หายไปช่วงหนึ่งนะไม่ ได้อัพวิดีโอเลยนะครับก็ ไม่ได้กลับบ้านนะครับทำงานที่โรงเรียนนะ อันนี้ก็หยุดสงกรานต์นะครับ ก็มาทำคลิปกัน เยอะๆเลย หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ชอบพูดแล้วทำไม่ได้นะครับเลยไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ โอ้โห Barett ไฟยังต้องยอม เฮ้ยไม่โดน เฉียนคิลเลอร์ เฉียนคิลเลอร์ บางจังหวะผมจะสับเป็น 3-1 นะครับ ผมไม่ได้แบบว่าสับ QQ ทุกครั้งนะ ที่ทำไปพลัก <laughs> เอ้ยมีคนทักว่ะ ไม่รู้ว่าเขารู้จักผมหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ทำคลิปนานนะ บางทีเมื่อก่อนจะใช้เป็นชื่ออีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ยไม่โดน โอ้โห ตอนนี้ผมเวลายิงนะ จะหล่นๆนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะอุ้ย ตายคู่เลยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีหน้าบ้านเราผมว่า โอ้โห headshot motherfucker Oh my god แป๊บแป๊บ Triple kill ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่หนึ่งนัดนี่หนึ่งศพนะฮะ ตอนนี้เริ่มตัวนี้แก่แล้ว โอ้โหไหนๆไม่ได้เล่นมีดมานานแล้วขอหน่อยแล้วกัน โอ้ยฟันไม่ตายครับ อันนี้ จะไปเล่นเกรียนๆเหมือนก่อนไม่ได้นะแก่แล้ว เข่ายอกไม่ค่อยดีครับ วิ่งไม่เร็วแล้ว อุ้ย โดนขายังตายปืนอะไรวะเนี่ยโคตรจะโกง Triple kill มันยิงจากตรงไหนวะ ผมว่ามันมีตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว ใจเย็นจ้าใจเย็นจ้า ใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะ โอ้โหอ้าวไอตัวหน้าไม่ตายผมนึกว่ายิงโดนนะ เอาเรื่องเอาเรื่องรอบนี้ สาธุรอบเนี้ยขอร้องเหอะไม้ช็อตเลยบางทีอัดคลิปแล้วไม้ช็อตผมว่า แบบว่า เสียใจนะ โอ้โหหนึ่งนัดหนึ่งศพวะ ไม่มีคำว่าพลาด คำว่าพลาดสะกดยังไง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ยบังกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีคน <laughs> เขาบอกว่ายิงแบบนี้ไปกดใครมานะ <laughs> ไม่ได้กดได้ กำลังลั่นกำลังลั่นคือผมก็ไม่ได้ยิงยีทุกตานะครับกูก็ยิงไม่ได้แบบตลอดนะ รอบนี้มาครับ แบบอะไรที่นานๆแบบมาเล่นทีนะรู้สึกว่าจะเล่นละขึ้นนะ เฮ้ยอ้าวเฉยเลย เรายิงไปสองสามนัดไม่โดนเพื่อนเรามานัดเดียวจบ ตายคู่เลย <laughs> เออ ยิงมันที่เพื่อนตรงนั้นอะข้างบนอะ เฮ้ยช็อต ยิงสไนเข้าหัวมันยิงกันง่ายมากเลยเอ้ย จะไปไหนจ๊ะ โอ้โห โอ้ย มันยิงดอกเป็นขีดเลย <laughs> ปืนมันโกงครับ เดี๋ยวไปเล่นพวก ไอ้ปืนที่เขาไม่เล่นกันมั้ง อะไรนะพวกสไนมึงสไนไม้นะ เขาหัวเยอะปะ เฉียนซอปเปอร์ ตรงไหนวะ เฮ้ย ไปยิงวะ เพื่อน โอ้มาตอนไหนวะ ขออีกสัก2ตัวได้ไหม กำลังมาเลยเนี่ยรอบกำลังได้ easy หุ้ย โอ้ เอาจริงอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าใส่หน้ากาก PBIC 2013นะที่มันบวกเกาะอีก 10% อะมันจะยิงนัดเดียวตายหรือเปล่า แล้วก็ผมจำได้ว่าผมโดนพวก M200 นัดเดียวไม่ตายนะ แต่ถ้าที่โอ้เข้าหัวเนี่ย ที่ PB ทำแบบนี้ก็ดีนะครับแบบว่าพวกปืน200 M200 เนี่ยยิงนัดเดียวตายจะได้แบบว่า เท่าเทียมกับ Barrett นะ มันเป็น Barrett ปืนนี้มันโกง ใครมีก็ได้เปรียบกันไปครับ นี่อ่ะอย่างเงี้ยยิงตอนไหนก็ตายอย่างเงี้ย โอ้ย ใครทัก มา ตัวเดียวเพื่อนเอาจี เฮ้ยขอตัวท้ายขอตัวท้าย ขอตัวท้ายโหไม่ได้ ฮ่าฮ่าเลยหัวเราะฮ่าฮ่า อาย ก็ เป็นสไนตาแรกในรอบปีเลยนะผมที่ ไม่ได้เล่นเลยนะคนนี้ มีนี่ไม่คุ้มเลย Barrett ไม่แตะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ เครื่องนี้กำลังติดๆเลยนะกำลังร้อนๆ ก็ <coughs> เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์รอยเลือดแบบว่าผมจะลองดูว่ามันต่างจากเมื่อก่อนมากไหมนะครับ เอฟเฟกต์รอยเลือดนะครับก็คือยิงแล้วจะมีเลือดออกมานะครับ ผมว่า ผมเห็น ฝั่งนู้นก็มี Barrett นะ เฮ้ย ยิงอะไรวะเนี่ย น่าจะค้างหรือเปล่า ภาพเบลอ โอ้โห ผมว่า ไม่ใช่แนวผมเลยมายืนเล็งๆแล้วซุ่มๆน่ะ มันต้องบวกมันต้องบวกตัวนี้ ขึ้นเลย ไม่ใช่แนวฮะ เอาแล้ว จ๊ะเอ๋ เอ้ยตกใจ หายไปไหนหมดวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god อย่านะอย่านะ อย่านะ โอ้ย อายก็ โอเคนะผมว่าใช้เอฟเฟกต์รอยเลือดก็ค่อนข้างมันอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้ คลิปต่อไปก็ อาจจะเปิดเอฟเฟกต์เลือดเล่นดีกว่านะครับรู้สึกยิงมันกว่านะเวลามีเลือดพุ่งกระฉูดออกมานะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับจนจบนะครับ คือยังไงผมขอฝากไว้สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ คือผมจะลงคลิปแบบว่า อาจจะลงช่วงหนึ่งเว้นช่วงสักนิดหนึ่งนะครับอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมีธุระอาจจะหายไปช่วงหนึ่งนะครับก็คือบอกไว้ว่าช่องนี้ยังทำต่อนะครับก็คือยัง ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ยังติดตามกันตลอด ต่อไปนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
There's a distance between us.